บิตคอยน์สินทรัพย์ที่น่าจับตาในยุค New Normal ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero นะคะ เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ค่ะ และตอนนี้นะคะทุกคนก็อยู่ในช่วงของเล่าข่าวหุ้นกับชูก้าปณิตาค่ะ และก็กลับมาอีกครั้งนะคะกับเล่าข่าวหุ้นประจำวันที่ 31 ตุลาคม 2563 ค่ะ สิ้นเดือนในวันเสาร์แบบนี้นะคะ วันนี้บอกก่อนเลยว่าจะไม่ได้มาเล่าข่าวเกี่ยวกับหุ้นตัวไหนๆทั้งนั้น แต่ข่าวที่นำมาเล่ากันในวันนี้นะคะ เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินตามที่ทุกท่านได้ฟังกันตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนั่นก็คือเรื่องของ บิตคอยน์ นั่นเองค่ะเรียกได้ว่า บิตคอยน์ เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่น่าจับตามองอย่างมากในยุคนี้นะคะ ที่เป็น New Normal เนี่ยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ความร้อนแรงของ บิตคอยน์ ที่ผ่านมาในช่วงสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะคะ ทำให้ความเชื่อที่บางคนอาจจะคิดว่า บิตคอยน์ เนี่ยเป็นแค่กระแสเอาไว้ปั่นราคา ได้กลายเป็นความคิดที่ล้าสมัยไปแล้วค่ะเพราะอะไรคะ ดูเหมือนว่า บิตคอยน์ เนี่ยกำลังจะเข้ามาเป็น mass adoption และมีความต้องการมากขึ้นในฐานะของสินทรัพย์ที่มีคุณสมบัติเป็น store of value ค่ะ คืออะไรเดี๋ยวเรามาฟังเล่าข่าวหุ้นในวันนี้กัน สำหรับสัญญาณที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือบริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้านเทคโนโลยี และนักลงทุนระดับสถาบันต่างๆ ก็เลือกที่จะกระจายความเสี่ยงในการถือครองเงินสดจำนวนมากเนี่ยไปลงทุนในกิจการต่างๆ หุ้นอื่นๆ แต่ที่น่าสนใจนั่นก็คือมีการนำเงินจำนวนมากไปลงทุนใน บิตคอยน์ ซึ่งมองว่าเป็น asset class ที่น่าลงทุนนะคะ เป็นกลุ่มสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องที่มากกว่าสินทรัพย์ชนิดอื่นๆนั่นเอง ทางด้านของ MicroStrategy และก็ Square เจ้าของ Twitter นะคะ เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกา ได้ลงทุนใน Bitcoin เพื่อเป็นทุนสำรอง มูลค่ารวมเนี่ยเรียกได้ว่าเกือบ 500 ล้านดอลลาร์ทีเดียว ขณะเดียวกันนะคะ ทางด้านของ PayPal นะคะ ก็ได้เปิดตัวฟีเจอร์ที่รองรับการซื้อขายแล้วก็ Wallet ที่สามารถจัดเก็บ Bitcoin ได้นั่นเอง และล่าสุดนะคะ บริษัท Mode Global Holdings PLC บริษัท FinTech นะคะ ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของลอนดอนนะคะ LSE ได้นำเงินทุนสำรองของบริษัทเนี่ยจำนวนถึง 10% มาซื้อ Bitcoin เพื่อลดความเสี่ยงของการด้อยค่าของเงินปอนด์ในระยะยาวนั่นเองค่ะทุกคน การเข้ามาของบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้นะคะ โดยเฉพาะ PayPal ที่มีฐานลูกค้ากว่า 300 ล้านรายทั่วโลกเนี่ย จะทำให้เกิดการเข้าถึง และก็เรียกได้ว่าได้รับการยอมรับคริปโตเคอเรนซีในสถานะที่รวดเร็วมากขึ้น และจะเป็นการกดดันให้สถาบันทางการเงิน รวมถึงธนาคารต่างๆเนี่ยเข้าสู่ตลาดของคริปโตเคอเรนซีตามกระแสความต้องการของโลกนั่นเอง ขณะเดียวกันนะคะ การเข้าลงทุนในบิตคอยน์ของบริษัทที่เป็นระดับโลกต่างๆที่ได้กล่าวมา ยังเป็นเพียงแค่กลุ่มของ Early Adopter นะคะ หรือประมาณแค่ 1% เท่านั้น ที่จะช่วยจุดประกายนะคะ ทำให้นักลงทุนต่างๆเนี่ยเล็งเห็นมองเห็นนะคะ รวมไปถึงบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อีก 99% มองเห็นโอกาสแล้วก็เกิดความเชื่อมั่น เกิดความต้องการในการลงทุนบิตคอยน์เพิ่มขึ้นนั่นเอง ซึ่งนั่นก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่สามารถทำให้บิตคอยน์เนี่ยเปลี่ยนผ่านไปเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญแล้วก็น่าลงทุน เรียกได้ว่าไม่ต่างจากทองหรือว่าสินทรัพย์อื่นๆเลยก็ว่าได้ก็จากข่าวที่นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะคะ จะเห็นว่ามีบริษัทนะคะ ที่เป็นบริษัทระดับโลกเลย เขาเริ่มเล็งเห็นถึงความสำคัญของ บิตคอยน์ แล้วนะคะ โดยสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนอย่าง New Normal ยุคโควิด ยุค 2020 นี้เอง ก็จะทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะหันมามอง บิตคอยน์ มากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะ ก็ถูกเรียบเรียงโดยนะคะ ปรมินทร์ อินโสม ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสตางค์คอร์รัปชั่นจำกัดนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ที่ได้เรียบเรียงข่าวดีๆให้เราได้ติดตามกันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่มีข้อคิดเห็นหรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลย เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนและส่งเสริมให้มีสังคมของนักลงทุนคุณภาพในช่องของ Money Hero นั่นเองค่ะ และในช่วงของเล่าข่าวหุ้นในวันนี้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลที่นำมาในวันนี้แม้จะไม่ใช่ข่าวหุ้นซะทีเดียวนะคะ แต่ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์กับนักลงทุนที่เข้ามาฟังเล่าข่าวหุ้นในวันนี้สำหรับข่าวในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่ช่วยติชม รวมถึงช่วยการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนั่นเองค่ะ และหากใครนะคะ ต้องการที่จะศึกษาเนื้อหาข่าวเพิ่มเติม สามารถเข้าไปได้ที่ efinancethai.com ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก่อนจากกันเนี่ยขอ airtime สักเล็กน้อยนะคะในการพูดคุยกันนะคะ เนื่องจากว่ามีคอมเมนต์นะคะจากแฟนคลับของช่อง Money Hero เนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเสียงของเนิร์ดนะคะ ความจริงนะคะไม่ใช่นะคะ แนะนำตัวไปแล้วแต่ว่าแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับของช่อง Money Hero เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันซะทีเดียวนะคะ ขออนุญาตแปะหน้าให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะคะว่าเสียงที่ทุกท่านกำลังฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเสียงของชูก้าปณิตานะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตแปะทั้ง Instagram Facebook นะคะ รวมไปถึงช่อง YouTube นะคะเผื่อเพื่อนๆนะคะที่สนใจนะคะอยากจะเข้ามา ดูรูปหรือว่ามาดูไลฟ์สไตล์รวมถึงคลิปวิดีโอในด้านอื่นๆของเสียงนี้นะคะ ก็ฝากเสียงนี้ไว้ให้ทุกท่านนะคะ ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยก็จะพัฒนาคลิปไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
และวันนี้นะคะ เล่าข่าวหุ้นกับชูก้าก็ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ